สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ทุกคนเป็นยังไงคะสำบายดีกันหรือเปล่าเนาะ มื้อนี้ ข่อย ได้อาหารเมนูเดิมละค่ะตำบักแตง <laughs> คือสิบ่ได้กินตำบักหุ่งดอกปีนี้ กินตำแตงไปก่อนนะคะ แล้วก็อาหารเก่ากับ แกงปลาแซลมอนนะคะ แล้วข่อยก็ได้ ไก่กับหมูมาถึงแต่ที่ทำงานแล้วค่ะมื้อนี้ข่อยเฮ็ดออเดอร์กรีนพลางกาให้ลูกค้านะคะ แล้วมันเลยเหลือมันเยอะนะคะก็เลยเอามากินบ้าน มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงนำข่อยนะคะ ตำบักแตงแซ่บแซ่บค่ะมื้อนี้แซ่บกว่าทุกเทื่อเลย อ่ามืดมืดค่ะเลิกงานสี่โมงแลงออกมาเนี่ยมืดตึ๊ดตือเลยค่ะ <laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวเข้าหน้าหนาวนะคะ มีตั้งแต่สีดำกับสีขาวแล้วค่ะคันหิมะตกนะแฮ่ง จังนะคะทุกคน มาค่ะวันนี้มากินข้าวนำกันนะคะ กลับด้านค่ะเปลี่ยนด้าน เพราะว่าแสงมันมืดนะคะทั้งนั้น เปลี่ยนข้างนี้ มาค่ะทุกคน กินแต่อาหารเก่าอยู่นี่ล่ะ <laughs> ตำแตง <laughs> แกงปลาแซลมอน มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกัน มาค่ะทุกคน แซ่บๆค่ะ ค่ะกินข้าวอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันนะคะ ทุกคนได้หยังกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้ มาดามบ้านนอกก็ได้กินแต่ตำแตงนี่แหละค่ะ <laughs> คันบ่ตำแตงก็ตำแครอทแล้วก็ตำแอปเปิลเขียวนะคะ เพราะว่าหมากหุ่งมันแพงมากนะคะอยู่นี่ ถ้าเป็นเงินไทยก็คงจะกิโลหนึ่งก็ตกไปประมาณห้าหกร้อยบาทพุ่นนะคะ แล้วก็อยู่ในเมืองนะคะที่ร้านอ่าเวียดนามนะคะที่เขาขาย ของมาจากเอเชียนะคะ ต้องเข้าไปซื้อพุ่นจั่งค่อยสิได้กิน นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องที่ข้อยเฮ็ดจั่งใดเขาได้มาทำงานอยู่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยอยู่นี่นะคะ เพราะมี เอฟ ซี บางท่านนะคะที่ส่งข้อความมาถามข้อยอยู่หลังบ้านนะคะ อ่าเพราะว่า อ่าเขาน่ะเพิ่งมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วก็กำลังเรียนหนังสือ เอส เอฟ อยู่นะคะเขาเลยอยากรู้ว่าข้อยน่ะคือได้มาเฮ็ดงานอยู่อ่าร้านนี้นะคะ อ่าข้อยเคยเว้าในคลิปตั้งแต่ข้อยเริ่มเฮ็ด YouTube ตั้งแต่ปีกายนี้นะคะ เรื่องว่าอ่าเฮ็ดจั่งใดเขาได้มาทำงานอยู่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ถ้าคนที่เคยเบิ่งคลิปข้อยก็คงจะรู้นะคะว่าข้อยน่ะเล่าถึงความอ่าเป็นมาที่ข้อยได้มาทำงานอยู่ในร้านนี้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ข้อยก็สิมาเว้าอ่าให้ฟังอีกนะคะ เพราะว่าอ่าเขาอยากอ่าให้ข้อยเว้าในคลิปนี้นะคะทุกคน ค่ะ อันดับแรกข้อยก็ไปกรมแรงงานก่อนนะคะ เพื่อที่จะไป หาข้อมูลไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่อยู่กรมแรงงานให้เขาแนะนำนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิได้ทำงานนะคะ ช่วงนั้นข้อยก็เพิ่งมาอยู่ใหม่ก็เว้าภาษาบ่ได้นะคะ กรมแรงงานก็เลยว่าจะต้องไป practice ก่อนนะคะ ไปฝึกงานนะคะก่อน แล้วเขาก็ให้ข้อยนะเข้าไปในเว็บการจัดหางานงานของ กรมแรงงานนั่นล่ะค่ะ แล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะข้อยก็ว่าสิไปฝึกงานอยู่ศูนย์ dagis นะคะ ศูนย์เด็กเล็กนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามาคิดอีกทีหนึ่งแล้วภาษาข้อยบ่ได้นะคะข้อยก็เลย ตัดสินใจบ่ไปนะคะทุกคน แล้วมื้อนั้นข้อยมาจากกรมแรงงานข้อยก็เลยอ่ามาแวะซื้อของอยู่ร้านนี้ล่ะค่ะกับพ่อใหญ่ฝรั่งพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยถามอ่าเฒ่าแก่นะคะเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นอยู่แคชเชียร์พอดีอ่าว่ารับคนฝึกงานบ่ว่าซั่นค่ะอ่าเฒ่าแก่ก็เลยว่ารับฟ้าวมามาเลยเพราะว่าจะมีคนน่ะอ่าออกจากงานอยู่เพราะว่าเขาน่ะได้งานใหม่ว่าซั่นน่ะค่ะข้อยก็เลยตัดสินใจมาฝึกงานอยู่หั้นน่ะค่ะทุกคน แต่เราน่ะอ่าจะต้องติดต่อกับอาระเบียนะคะพอข้อยคุยกับเฒ่าแก่แล้วอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะค่ะคุยกับเฒ่าแก่เรียบร้อยแล้วก็โทรไปหาอาระเบียนะคะว่าได้ได้หม้องฝึกงานแล้วนะคะแล้วอาระเบียนะก็จะโทรมาหาเฒ่าแก่นะคะอาระเบียนี่ก็คือกรมแรงงานนั่นล่ะค่ะแต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้นอาระเบียอ่าแล้วอาระเบียกับเฒ่าแก่น่ะเจ้าของร้านน่ะก็ตกลงกันนะคะว่าสิให้ข้อยน่ะฝึกงานจักเดือนนะคะแล้วก็อ่าได้เริ่มงานมื้อใดจั่งซี้นะคะเขาก็สิคุยกันนะคะอ่าตอนขณะฝึกงานอยู่ก็ได้เงินเดือนจากอาระเบียนะคะทุกคนอ่าประมาณ สี่พัน โครนนี่แหละค่ะตอนนั้นเป็นเงินไทยบ้านเราก็ หมื่นห้าหมื่นหก นะคะปีนั้นที่ข้อยมาอ่ามาฝึกงานใหม่ๆนะคะนี่แหละค่ะอ่าการที่เราหางานอยู่ในประเทศสวีเดนถ้าอยากได้งานง่ายเราจะต้องอ่าไปกรมแรงงานนะคะเพราะว่ากรมแรงงานเขาก็จะมีอ่าผู้ประกอบการอ่านัดผู้ประกอบการมาแล้วก็อาระเบียก็จะส่งอีเมลหาเราอ่าให้ไปสัมภาษณ์งานนะคะอ่าถ้างานใดที่เราบ่มักเราก็บ่เอาถ้างานใดที่เรามักเราก็จั่งค่อยเอานะคะข้อยเคยไปครั้งหนึ่งที่อ่าผู้ประกอบการมานะคะเป็นโรงงานเฮ็ดงานอ่าไก่นี่แหละค่ะแต่ว่ามันอยู่ไกลนะคะอ่าข้อยก็เลยบ่เฮ็ดนะคะตอนนั้นเขาก็อยากได้พนักงานหลายนะคะแต่ว่ามันไกลเกินไปนะคะทุกคนข้อยก็เลยอ่าบ่ไปเพราะว่าอ่าบ้านน่ะบ่มีรถบัสผ่านนะคะมันก็สิเป็นการลำบากเกินไปนะคะก็เลยตัดสินใจบ่ไปเฮ็ดงานนั่นนะคะก็เลยอ่ามาฝึกงานอยู่อ่าอ่าร้านค้านี่แหละค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศสวีเดนก็อ่ามีข้อดีอ่าเรื่องการเก็บหมากไม้นำนะคะอ่าช่วงหน้าซัมเมอร์จั่งซี้นะคะข้อยก็บ่ปล่อยเวลาว่างถิ้มนะคะข้อยก็ไปเก็บอ่าหมากสตรอเบอรี่รับจ้างแล้วก็ไปเก็บหมากบลูเบอรี่มาขายนะคะก็ได้เงินมาอ่าตื่มกันนะคะ อ่าเฮ็ดทุกอย่างล่ะค่ะผู้ใดจ้างก็เอานะคะเพื่อที่เราน่ะสิอ่าบ่ได้เสียเวลาถิ้มนะคะเพราะว่าอยู่สวีเดนนี่อ่าอ่าทุกวินาทีที่เราทำงานน่ะเป็นเงินทั้งนั้นนะคะค่ะขอแนะนำให้อ่ารุ่นน้องนะคะที่อ่ามาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่กำลังหางานนะคะขอแนะนำให้ไปอ่าหาอาระเบียดเลยนะคะกรมแรงงานเลยนะคะกรมแรงงานจัดหางานเลยนะคะเพราะว่าอ่าเขาจะได้ซอยแนะนำเราหลายๆทางนะคะถ้าเราได้งานได้ฝึกงานแล้วอ่า หลังจากฝึกงานเสร็จคันเฒ่าแก่น่ะรับเราอาระเบียก็ยังอ่าได้จ่ายอ่าเราอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการช่วยเหลืออ่าอ่าผู้ประกอบการเป็นการช่วยเหลือเจ้าของร้านนะคะทุกคนแล้วเจ้าของร้านก็ได้จ่ายเราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เป็นผลดีต่อเรานะคะที่อาระเบียนะรับผิดชอบเพราะว่าเราอยู่ในช่วงเป็นเขาเรียกว่าอ่า bidrag นะคะทุกคน <laughs> นั่นล่ะข้อยก็ได้เงินอ่าเดือนจากอาระเบียนะอยู่สองปีนะคะอ่าหลังจากสองปีแล้วนะเฒ่าแก่จั่งค่อยได้จ้างข้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องอ่าการหางานอ่าให้อ่ารุ่นน้องที่มาอยู่ประเทศสวีเดนใหม่ๆอ่าฟังนะคะเพราะว่าอ่าน้องๆนะที่เขียนมาทางหลังบ้านนะคะอยากรู้นะคะว่าข้อยคือได้ทำงานอยู่อ่าร้านอีกานี่นะคะค่ะ นะคะขอให้ทุกคนสู้ๆอย่ายอมแพ้นะคะถ้าได้มาประเทศสวีเดนแล้วนะเฮาน่าจะต้องสู้นะคะสู้อดทนอดทนมากๆเลยนะคะทุกคน <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในการหางานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะก่อนสิจากกันมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย